หลายคนไม่รู้ชายชาตโยดมย้อนชีวิตรักเผยเคยถูกนอกใจ นักแสดงมากฝีมือชายชาตโยดมย้อนเล่าบทเรียนราคาแพงชีวิตรักเคยถูกนอกใจอึดอัดแบกสถานะคนกลางครอบครัวไม่ชอบแฟนที่คบอยู่ด้วย โดยระบุว่า ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คือรักเขาจนหมดหัวใจ หกถึงแปด ปีชายสร้างบ้านวางแผนอนาคตหวังจะสร้างครอบครัวคือทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมาเจอกับความจริงว่ามันไม่ใช่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดความรู้สึกที่ว่าหัวใจตกลงที่ตาตุ่มมันเป็นแบบนี้นี่เองความรู้สึกเรามันเหมือนอยู่ในฟองสบู่ด้วยวันนั้นคิดอะไรก็ไม่รู้ไปหยิบโทรศัพท์เขามาอ่านเพราะมีข้อความเด้งเข้ามาพอเห็นแล้วใจเราหล่นเลยไม่อยากให้ใครเจอกับความรู้สึกนั้นแต่ที่เขาบอกว่าหัวใจตกลงไปที่ตาตุ่มมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจิตวิญญาณของเรามันหล่นหายไปเลยแล้วทุกอย่างมันพังไปหมดความรักยังมีอยู่ความเสียใจมันก็ยังมีอยู่มันก็ดึงรั้งอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะมูฟอนยังไงมันอึมครึมอยู่สักพักเพราะไม่อยากให้เขาจากไปก็ใช้ชีวิตฝืนไปต่อด้วยกันวันนั้นวันเกิดเขาเราบอกว่าเราติดงานเลิกดึกคงไม่ได้แวะไปแต่บังเอิญว่าเสร็จเร็วก็แวะไปเซอร์ไพรส์โอ้โหพอได้ไปเห็นก็คือทุกอย่างมันจบแล้วมันต้องจบแล้วจริงๆในตอนนั้นรู้สึกว่าไม่เอาแล้วความรักในชีวิตนี้จะไม่เอาแล้วจะไม่รักใครอย่างนี้อีกแล้วไม่อยากมีความรักแล้วแต่วันหนึ่งมันก็พลิกมาได้มันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นเลิกเอาความรู้สึกตัวเองไปผูกกับตรงนั้นมันไม่ได้หายไปในทีเดียวแต่มันค่อยๆห่างค่อยๆดีขึ้นจากที่คิดอยู่ตลอดเวลามันก็ค่อยๆห่างไปเรื่อยๆจนเรามูฟอนได้ไม่ได้นึกถึงมันอีกแล้ว